กล้วยเทพพนม กล้วยแปลก ลักษณะคล้ายคนพนมมือ นิยมเอามาใช้ในงานมงคลต่างๆ หลายๆคนก็นิยมเอามาไหว้พระ แถมเอามารับประทานก็อร่อยด้วยนะคะ เทพพนมเครือนี้ก็ใกล้ตัดแล้วค่ะ รอให้ผลเขาใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง วันนี้ผลเขาแก่จัด ได้ฤกษ์ตัดแล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอากล้วยกลับบ้านกันค่ะ หลังจากกลับจากไร่ เครือนี้เราตัดได้ทั้งหมด 6 หวีแล้วก็ 1 ตีนเต่า ถ้าสังเกตผลก็จะเห็นผลเขาเป็นเหลี่ยมคล้ายกล้วยตานีหรือว่ากล้วยหักมุก เปลือกเขาก็จะหนาติดกันตลอดทั้งหวีแบบนี้นะคะ ในหวีนี้ก็จะมีลูกที่เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราแกะเนื้อมาดูกันค่ะ เนื้อที่เขาสุกแล้วนะคะ ก็จะสีขาวนวลปนสีเหลืองอ่อนๆ ส่วนไส้กลางเขาก็จะสีส้มแล้วก็ไม่มีเมล็ดนะคะ มาลองชิมรสชาติแบบผลสดกัน รสชาติเขาหวานคล้ายๆกล้วยหักมุก เดี๋ยวเราจะเอากล้วยไปบ่มให้สุกก่อนทำอาหารทานกันค่ะ มาดูเมนูแรก เราจะทำกล้วยเทพพนมย่างรับประทานกัน แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สุกประมาณนี้น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว กล้วยเทพพนมย่าง จากเนื้อสีขาวนวลก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น เวลาทานสัมผัสได้ว่า เนื้อส่วนนอกเขาก็จะฟูๆ ส่วนเนื้อที่ถ่ายเข้าไปก็จะแน่นแล้วก็หนึบๆ อร่อยทีเดียวค่ะ เมนูที่2เราจะทำกล้วยเทพพนมบวชชีกันค่ะ เราก็จะใช้กล้วยสุกประมาณนี้นะคะ เราจะใช้กล้วยเทพพนม1หวี น้ำตาลทราย 160 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 100 กรัม กะทิ 450 มิลลิลิตร แล้วก็หัวกะทิที่เราจะเก็บไว้ราดทีหลังนะคะ อีก 50 มิลลิลิตร แล้วก็เกลือ 1 หยิบมือค่ะ มาปอกเปลือกกล้วยกันก่อนนะคะ หั่นกล้วยเทพพนมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบวชชีกันค่ะ ใส่ใบเตย 2-3 ใบลงในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลมะพร้าว ตามด้วยเกลือ1หยิบมือไว้ตัดรสค่ะ คนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลาย ไม่ต้องถึงกับละลายหมดก็ได้นะคะ แล้วก็เปิดแก๊สค่ะ อย่าลืมคนกะทินะคะ ไม่งั้นเขาจะไหม้ติดก้นหม้อค่ะ พอน้ำกะทิเดือดก็ใส่กล้วยลงไป ต้มเดือดไปสักระยะหนึ่งก็ปิดแก๊สได้แล้วค่ะ เนื้อกล้วยก็จะสุกกำลังพอดี เนื้อจะไม่เละนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยหัวกะทิที่เราเตรียมเอาไว้ราดให้ทั่วหม้อ เวลาเสิร์ฟเราก็ราดด้วยหัวกะทิอีกทีค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ กล้วยเทพพนมบวชชี กล้วยเทพพนมบวชชี พอหลายวันเข้า เราเอามาอุ่นบ่อยๆ เนื้อเขาก็เริ่มนิ่มและเละนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นเมนูที่3กัน ไอศครีมกล้วยเทพพนมค่ะ กล้วยต้องเย็นไม่ร้อนนะคะ เอาช้อนบี้บี้กล้วยบวชชี แต่ก็ยังไม่ละเอียดพอเราเลยเอามาเข้าโถปั่นต่อค่ะ การปั่นก็ปั่นให้เนื้อเนียนละเอียด เติมอากาศเข้าไปด้วย เพราะว่าทางไร่สีสันเราไม่มีเครื่องทำไอศครีมนะคะ หลังจากปั่นเสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะปิดฝา เอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาเพื่อทำการบ่ม1คืน หลังจากการบ่มก็เอาใส่ช่องฟรีซให้แข็งเลยค่ะ ก็ดูว่าเนื้อไอศครีมแน่นเกินไปไหม ถ้าเนื้อแน่นเกินไปเราก็เอามาเข้าโถปั่นอีกทีหนึ่ง เพื่อเป็นการเติมอากาศเข้าไป จะทำให้เนื้อไอศครีมเบาแล้วก็นุ่มขึ้นค่ะ จาก3เมนูกล้วยเทพพนม พอได้เป็นไอเดียอร่อยๆ ทำง่ายๆทานที่บ้านกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยค่ะ